ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งบางแห่ง อาจจะมีการเดินทางไป ต่างจังหวัดบ้างกลับภูมิลำเนาบ้างหรือจัดการสังสรรค์ ในโอกาสที่ได้มีชีวิตมาถึงสิ้นปีเก่าจะขึ้นปีใหม่บ้าง ก็มีหลากหลายประการด้วยกัน แต่ในประการที่ถูกต้องนั้น ในทางพุทธศาสนาได้สอนให้เราทบทวนชีวิตที่ผ่านมาว่าเราทำความดีอะไรไว้ เราทำสิ่งที่เป็นบุญอะไรไว้ หากว่าเราจะมีชีวิตที่ดีต่อไปเราต้องทำสิ่งที่เป็นความดีและทำบุญสืบไป
คำสอนทางพระพุทธศาสนา นับเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต สู่การดำรงชีวิตอย่างรู้คุณค่า ที่ผ่านมาตลอดทั้งปี มีทั้งทุกข์ทั้งสุขคละเคล้ากันไป ช่วงโอกาสดีกับการย่างก้าวสู่เทศกาลปีใหม่อีกครั้งหนึ่งของทุกชีวิต พระราชสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร ขอให้ทุกคนดำเนินชีวิตใหม่กับปีใหม่อย่างมีสติ โดยทบทวนความผิดพลาดของตนเอง เพราะปัจจัยเสี่ยงในปัจจุบันสูงมาก อันเนื่องมาจากสิ่งมึนเมา จนนำไปสู่การขาดสติ และนำพาเสียชีวิตในที่สุด
ทีนี้สิ่งที่ ทำให้คนเรามักจะพลั้งเผลอ ในปัจจุบันก็คือสิ่งเสพติดหรือของมึนเมาต่างๆ เพราะว่า เมื่อเรา หลงสติแล้วก็สามารถทำความผิดได้หลายประการ ฉะนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลายช่วยกรุณา งดเว้น สิ่งที่มึนเมา สิ่งที่ทำให้สติหลงลืม เพื่อเราจะได้มีชีวิตที่ดีไม่มีชีวิตที่ผิดพลาด
ทุกสองชั่วโมงเราจะมีคนเสียชีวิตถึง สี่คน จังหวัดเราเนี่ยนะในสี่คนเนี่ยเสียชีวิตเพราะหนึ่งไม่สวมหมวกนิรภัยสอง อีกคนนึงเมาสุราสามขับรถด้วยความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดจะเห็นได้ว่า ปัจจัยหลักที่ทำให้คนเสียชีวิตก็มาจาก สามปัจจัยหลักเลยในสี่สี่คนที่เสียชีวิตในแต่ละวัน นะฮะเมา นะฮะแล้วก็ขับรถเร็วแล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัยนะฮะ
การตั้งสติกับการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ ทุกคนต้องไม่ประมาท รถพร้อม คนพร้อม การใช้รถใช้ถนนต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ที่สำคัญ เมาต้องไม่ขับ เพราะมีแต่เสี่ยงเจ็บกับตาย เงินก็สูญ ชีวิตก็หายมาหลายสิ้น เริ่มต้นปีใหม่นี้ อย่าให้ญาติต้องมารับบทเป็นเจ้าภาพ สวดอภิธรรมศพเลยดีกว่า เพราะมันเป็นเรื่องเศร้า เคล้าปีใหม่กฤตภาสกล้วยนิด ทีมงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาคร รายงาน